สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มาติดตามสถานการณ์การสู้รบในรัฐกะเหรี่ยงกันนะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย เห็นกองทัพพม่าได้ ขนส่ง ทหารจากกองพล 22 ที่ประจำที่เมืองผาอันนะคะเมืองหลักของรัฐกะเหรี่ยงเนี่ย ไปที่เมืองเมียวดีนะ และก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ ทิ้งฐานที่มั่นในเมืองผาพุนนะคะ3ฐานนะคะเพื่อที่จะย้ายกำลังทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไปอยู่แถว เส้นถนนเอเชียนะคะ เกาะกะแระแถวนั้นนะคะ ฟังดูแล้วเหมือนจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยติดกับ อำเภอแม่สอด จังหวัดตากเลยนะ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะก่อนอื่นเนี่ยก็มารู้พื้นฐาน background ของรัฐกะเหรี่ยงกันนิดหนึ่งนะคะ รัฐกะเหรี่ยงนะคะก็จะมีประชากรราว 1.5 ล้านคนนะคะ กลุ่มติดอาวุธในรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยก็คือกองกำลังปลดปล่อยชาติกะเหรี่ยง KNLA นะก็จะมีหน่วยรบพิเศษด้วยนะเราจะเห็น หน่วยรบงูเห่าสิงโตนะคะแล้วก็ PDF ของกะเหรี่ยงกองกำลังนี้นะคะก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2490 โอ้โหเกือบ 80 ปีแล้วนะคะตั้งแต่สมัยที่เขา มีข้อตกลงปังหลงหรือปังหลวงกันนะคะแต่รัฐกะเหรี่ยงเนี่ยไม่ได้ไปเซ็นกับเขานะ
พอกองทัพพม่ายึดอำนาจจากประชาชนในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 2021 เนี่ย รัฐกะเหรี่ยงเป็นกลุ่มแรกที่ออกจากข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศนะ แล้วถ้าเราไปดูสถิติ ที่กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆปะทะกับกองทัพพม่าเนี่ย รัฐกะเหรี่ยงก็เป็นรัฐที่มีสถิติสูงเป็นอันดับหนึ่งในบรรดากลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ทั้งหมดของประเทศพม่านะคะ มีการสู้รบกับกองทัพพม่าเนี่ย สูงถึง 320 ครั้งในรอบ 3 ปี
ผู้บัญชาการของกองกำลังนี้เนี่ยก็คือนายพล ซอมูตูเซโบนะ ทุกครั้งที่อ่านชื่อของชาวพม่าเนี่ยเราจะไม่ค่อยถนัดเลยนะ เมื่อวันที่ 9 มีนาคมนี้นะคะ กองทัพของมิงอองไลน์เนี่ย ก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์นะคะติดอาวุธ 3 ลำเนี่ยขนส่งกองพล 22 ที่ประจำอยู่ในเมืองพะอันนะคะไปที่พื้นที่เมืองเมียวดีนะตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 9 นะคะโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธ 3 ลำนะคะบินเข้าไปส่งกำลังเสริมเข้าไปที่เมืองเมียวดีถึง 2 ครั้งนะทั้งนี้นะก็เนื่องจากกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ KNLA นะคะ และก็แนวร่วม PDF นะคะได้โจมตีฐานที่มั่นของกองพันรบเคลื่อนที่ 355 ที่ถนนทินกัน ในยีนองนะคะเมืองเมียวดี คือมีการโจมตีตั้งแต่วันที่ 7 มีนาคมนะใช้เวลา 3 วันนะ สุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะยึดกองพันรบเคลื่อนที่ที่ 355 ของกองทัพพม่าได้ และสถานีตำรวจได้อีก 1 แห่ง นอกจากนี้นะก็ยังยึดอาวุธยุโทโธปกรณ์ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธเบานะคะ ตอนนี้เนี่ยกองกำลัง KNLA ก็กำลังโจมตีฐานที่มั่น กองพัน 356 และก็ 357 ต่อนะ ที่ผ่านมานะคะกองทัพพม่าเนี่ย ได้ระเบิดสะพานที่ผ่านเข้าเมืองกะเหรี่ยงไปแล้ว 4 แห่ง
อย่างเช่นสะพานข้ามเมืองเซยกี รัฐกะเหรี่ยงไปรัฐโมงโดของรัฐมอญนะคะ และก็สะพานข้ามเกาะกะแระรัฐกะเหรี่ยงนะ และสะพานโมกาวบนทางด่วนย่างกุ้งเมาะลำลึงนะ แล้วก็สะพานเบลิงรัฐมอญ ผู้ชมที่รับชมจากประเทศพม่าเนี่ย เวลาเห็นสะพานก็อยู่ห่างๆไว้นะ เพราะนั่นน่ะคือเป้าหมายแรกที่กองทัพพม่าจะไปโจมตีทำลายเลยล่ะ เห็นโดนมาหลายเมืองนะ
พื้นที่เป้าหมายของรัฐกะเหรี่ยงในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นที่เขตเศรษฐกิจชเวโกโก และโซโกโกในเมืองแมวดีนะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นฐานอาชญากรรมออนไลน์ หรือฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ค้ามนุษย์ที่อื้อฉาวด้วยนะคะถึงขั้นที่ว่า ชาวจีนในภูมิภาคเอเชียนะคะ พอได้ยินKK Park ในชเวโกโกแล้วเนี่ยหรือเมืองแมวดีนะคะเขาก็จะกลัวนะคะบางคนเนี่ยถึงกับไม่กล้ามาเที่ยวเมืองไทย เพราะว่าทุกคนเนี่ย กลัวนะคะว่าอาจจะถูกวางยา แล้วก็จับส่งไปขายที่เมืองแมวดีบังคับให้ทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข่าวพวกนี้นะคะก็จะได้ยินบ่อยมากนะคะใน พวก TikTok หรือว่าเตายิงของจีนนะคะหรือของไต้หวันนะคะและก่อนหน้านั้นเนี่ยทางการจีนก็เคยติดต่อกับรัฐบาลพม่าหลายครั้งนะคะแต่ก็คือไม่มีใครเข้าไปจัดการกับพื้นที่ตรงนี้ได้นะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของกองกำลังพิทักษ์ ชายแดน BGF นะจำได้ไหมคะที่เคยบอกไปครั้งก่อนนะคะแล้วล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 29 มกราคมปี พ.ศ. 2567 นะคะ กองกำลังBGF ที่สังกัดกองทัพพม่าเนี่ยเขาก็ออกมาประกาศว่าจะยุบ BGF นะ 1022 ไปนะคะแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น KNA มาเข้ากับKNLA นะคะแต่ กองกำลังนี้นะคะเขาก็ยังอยู่ดูแล เขตเศรษฐกิจชเวโกโกอยู่นะคะซึ่งก็ เป็นที่สงสัยนะคะว่าพื้นที่พวกนั้นน่ะเป็นแหล่ง พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการส่งชาวจีนน่ะกลับไปแล้ว เกือบ 1,000 คนนะเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ยังไม่หมดนะคะเพราะเท่าที่เมืองจีนเขาประมาณการไว้เนี่ยน่าจะมีเป็นแสนคนนะคะยังไงเนี่ยก็ขอให้ประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยพม่า ปลอดภัยนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าข้อมูลของวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ